นี่เราอยู่สถานีแขวน้อยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมอยู่ที่สถานีพิษณุโลกครับ โดยคลิปวิดีโอนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับวิชาวิศวกรรมระบบรางครับ โดยจะมีข้อมูลทางกายภาพ แล้วก็ข้อมูลทางเทคนิคเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ต่อไปเราไปพบกับเจ้าหน้าที่กันเลยครับ ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนายวรเมธมริวันนะครับตำแหน่งนายตรวจทางแควน้อยแขวงบำรุงทางพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพวกน้องๆไปตรวจทางกันนะครับผม
ครับผม
ตัดคลิปไป
เขารู้ได้ไงว่าเราจะมา
มันมีเสียงนะเพราะ
เอามาให้ฟัง
ไก่ดูไม่แพ้เป็นไงก็ เลยออกมา คือ
ครับ
มันจะต้องเลยออกมาจากถ้าตรงไปถึงก็อาจจะเดิน
ครับผม ครับ
การที่มันวางเนี่ยก็มองมาที่นี่นะ ผมไม่ได้ตั้งแต่ ล็อกที่จะรางแล้ว ราง 50 กว่า
ครับ
มัน
อ่ะ
เนี่ยถ่ายช้าๆแบบเนี้ยพนมมือไหว้อย่างเงี้ย
ใช่งานจริง
ใช้งานได้จริงๆก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
ๆไว้
แล้วก็ลงจนถึงสุดนู่นก็ปล่อย
เฮ้ย ปึ๊บกระแทกลง
คู่กันเลยมันวางเข้าหากันอย่างเงี้ยครับผมส่วนมากมันจะเป็นแบบเนี้ยสัญญาณนะ
ครับสัญญาณหาดินใช่ไหมครับ
พอมัน มันก็จะแสดงว่ามันเป็น
อ๋อคือ
เขาก็จะเอาแม่แรงไปยึดขึ้น
ครับ ครับ
ต่อไปนะครับผมเราจะมาดูทางต่างๆในเขตสถานีนะครับผมโดยที่เริ่มที่ทางประธานนะครับผมนี่จะเป็นลักษณะของทางประธานนะครับใช้วิ่งในเขตสถานีและ จากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีนะครับผม เรามาดูมาตรฐานหน้าตัดรางกันยังไงครับผมเราไปดูที่ rolling mark นะครับผมซึ่ง rolling mark จะอยู่ข้างเอวรางนะครับ ผมนี่จะเป็นรอย rolling mark นะครับผม ในส่วนที่หนึ่งนะครับวันนี้จะเป็นชื่อบริษัทผู้ผลิตนะครับผมนิปปอน อันนี้เป็นปีที่ผลิตคือ 1999 นะครับผมเป็นเดือนที่2เราขึ้นรูปด้วยการพ่นออกซิเจน อันนี้จะเป็นทิศทางการรีดรางนะครับผมคือรีดจากซ้ายไปขวา มาตรฐานหน้าตัดรางจะเป็น BS 100A หรือ 100 ปอนด์ต่อหลานะครับ อันนี้จะเป็น ผู้จัดซื้อ SRT นะครับผม ในส่วนนี้นะครับผม จะเป็น หมอนรองรางชนิดคอนกรีตนะครับผม จะใช้เครื่องยึดเหนี่ยวแบบ e-clip นะครับ ซึ่งจะมี marking อยู่ตรง ทั้งสองฝั่งของหมอนนะครับผมอันแรกจะเป็นชื่อบริษัทผู้ผลิตนะครับผมอันที่สองจะเป็นปีที่ผลิตคือปี 2002 นะครับอันที่สามจะเป็นหมายเลขโมนะครับอันนี้จะเป็น 1057 นะครับผมส่วนอีกฝั่ง จะเป็น ชื่อผู้จัดซื้อนะครับผมคือ SRT ต่อไปจะเป็น มาตรฐานหน้าตัดนะครับผม BS 100A นะครับ
ในส่วนต่อมานะครับ นั่นก็คือทางหลีกครับ โดยทางหลีกนะครับจะหมายถึงทางที่ไว้ใช้หลีกขบวนรถนะครับที่ขับสวนกันมาในทิศทางตรงข้ามครับ โดยจะเริ่มมาจากทางประธานนะครับ ตรงไป แล้วก็พาไปบรรจบกันอีกทีที่ทางประธานที่ปลายทางครับ และส่วนที่อยู่ติดกับทางหลีกนะครับก็คือทางหลีกตันครับ โดยทางหลีกตันนะครับจะหมายถึง ทางที่แยกออกจากทางประธานหรือทางหลีกอื่นๆนะครับมีจุดประสงค์เพื่อ ใช้เป็นทางหลีกเข้ามาเพื่อพักขบวนรถหรือเข้าออก กองเก็บสินค้าครับ นี่ครับ
ในตัวนี้นะครับผมจะเป็นแป้นปะทะนะครับผมจะใช้หยุดขบวนรถในกรณีฉุกเฉินนะครับ ส่วนนี้นะครับผมจะเป็นท่าสัญญาณนะครับผม สีแดงคือไม่อนุญาตให้รถผ่านไปนะครับส่วนสีเขียวจะอนุญาตให้รถผ่านไปได้นะครับผมซึ่ง120นี้จะเป็นความเร็วของรถดีเซลนะครับ ส่วน100จะเป็นความเร็วสูงสุดของ รถจักรลากนะครับผม ในส่วนข้างหลังนะครับผมที่เป็นถังสีดำนะครับผมจะเป็นถังเก็บน้ำซึ่งในอดีตจะใช้เติมน้ำ ของหัวรถจักรไอ้น้ำนะครับ นี่ครับผมจะเป็นหลัก หมุดปลอดภัยนะครับผมเป็นหลักที่กำหนดมาให้ หัวรถเลยออกมาจากหลักหมุดนี้นะครับผมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากการเฉี่ยวชนจากรถที่สวนกันมานะครับผม
ส่วนนี้นะครับคือประแจกลไฟฟ้า จะบังคับจากหอสัญญาณใช้เปิดปิด รางลิ้นประแจ หรือ ใช้บังคับให้เลี้ยวหรือตรงไป นี่คือประแจทางขวานะครับ นี่คือโคมประแจเป็น อุปกรณ์บอกทิศทางของประแจ กำหนดให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือตรงไปครับ โคมประแจแสดงท่าทางลูกศรทางตรงแสดงทิศทางให้ขบวนรถผ่านไปได้ โคมประแจแสดงท่าลูกศรเลี้ยวขวาแสดงถึงทิศทางให้ขบวนรถผ่านไปได้ประแจเลี้ยวขวา โคมประแจวงกลมหมายถึง แสดงว่าขบวนรถในทางตรงยังผ่านไปไม่ได้ ประแจไม่ได้อยู่ท่าทางตรงท่าปกติ
ในส่วนนี้นะครับจะเป็น หมอนคอนกรีตอัดแรงสำหรับทางประแจนะครับผมซึ่ง จะมีเฉพาะที่ ตั้งอยู่ทางประแจนะครับผม โดยจะมีระยะความยาวที่ 2-4 เมตร จะมี marking ฝั่งนี้ครับจะเป็นหมายเลข1หรือเลขโมน เป็นประแจเลี้ยวตัว R คือประแจเลี้ยวขวา อันนี้เป็นมุมประแจนะครับเป็น1:10อันนี้จะเป็นชื่อบริษัท เจ้าของ จัดซื้อเจ้าของโครงการนะครับอันนี้จะเป็นมาตรฐาน BS 80A ส่วนอีกฝั่ง จะเป็นชื่อบริษัทผู้ผลิต และ ปีที่ผลิตนะครับผมคือ 2016
ต่อมานะครับ คือทางเชื่อมสลับเส้นทางนะครับ คือทางที่วิ่ง เบี่ยงออกจากเส้นทางหนึ่งไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ดังนี้ครับผม
ในส่วนนี้นะครับผมจะเป็นโรงซ่อมบำรุงนะครับจะใช้สำหรับจอดพักหรือ ซ่อมบำรุงรถ ขบวนรถไฟหลังจากที่ใช้แล้วในแต่ละวันนะครับ ทางบันไดนะครับผมคือ ทางเชื่อมระหว่างทางหลีกไปยังทางหลีก ข้างเคียง เชื่อมต่อกัน จะมีลักษณะเหมือนขั้นบันไดนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่กี่มากนะครับ ที่พาพวกผมไปสำรวจและตรวจเส้นทาง และได้ให้ความรู้ ในเกี่ยวกับระบบรางนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ก็ขอขอบพระคุณ ศูนย์ซ่อมบำรุงทางภาคเหนือ แขวงซ่อมบำรุงพิษณุโลก และนายตรวจทางแควน้อย นายวรเมธ มริวัน นายตรวจทางแควน้อย และการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สถานีรถไฟพิษณุโลก อาหารมากมายกินดีอยู่ดีกันทั่วไป เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ รู้สึกว่าพิษณุโลกจะมีความยาวมากกว่า 2 กิโลเมตรในการเดินทาง
สวัสดีครับ ผม เอาไหนไหนจะไม่
ไม่ผมว่า ถ่ายเล่นเฉยๆก็เบื้องหลังไง ผ่อนคลายหน่อยผ่อนคลายหน่อย นี่เรามาอยู่ที่พิษณุโลกกันนะครับ ซึ่งแดดร้อนมากมาก โคราชยังไม่ร้อนขนาดนี้เลย
โคราชถือว่าเย็นไปเลยอะ
ไม่รู้ฝนจะตกตอนไหน
เหมือนจะตก
เราถ่ายไปได้ประมาณ 50-60% แล้วนะครับต่อไปเราไปถ่าย ที่เดโป้กันนะครับ
ครับสรุป
ไปกันเลย
ไฟหายหมดนะครับ เครื่องร้อนครับจริง
นี่ครับ เป็น โรงจอดรถนะครับผม ใช้จอดรถหลังจากรถที่วิ่งขบวนแล้วหรือรอรถรอซ่อมนะครับ รอละหมื่นนะปุ๊ ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีใครเคยได้ยินเสียงฉลามร้องไหมครับ <laughs> เอ้า